เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โตก
คือไปฮอดทางพุ่นบ่ลุง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ็ดบ่เป็นตาสิแตกแล้วเหรอวะ จับให้แหน่
ครัวโคยเสียก
โอเคครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับผมเบ้นซอยตันอีกเช่นเคยครับมื้อนี้เรามาหาใส่เบ็ดใส่เบ็ดตอนตอนสองทุ่มมาใส่เบ็ดตอนสองทุ่ม
กินตอนไหน
กินตอนตีสองตีสองเรามายาม แต่ว่าเป็นหยังเราคือใส่ใส่ช้าตินี่เบ็ด หัวแต่เฮ็ดแล้ว
เบิ่งเบ็ดดูเบิ่งเบ็ดดู
<laughs> เฮ็ดกุลุดกะลัดไว้แต่ว่าแบบเออมันก็ได้อยู่
เว้ย ได้ได้อันของของเฮาของแรงเฮาอยู่ไส
ของแรงนี่ครับของแรง นี่แต่บ่มีอันนี้เดินบ่ได้เลยแหละ
ของแรงเลยของแรง
นี่แหละครับเราไปใส่นำหน้ายายคือเก่า
ลุงลุงไปเฮ็ดหยังมา
เออ
ลุงได้อิหยังกัน
ได้ นี่เนื้อปก
เฮ
โอ้ยเขียดอีโม
้
นี่รอบคอรอบคอ
ย รอบบ่พอลุง
รอประคอนะ
ไปเราลงไปเลย สวดทุกคน เอาละครับเดินทางการหลังแรกของเรา แม่ชีก็เดียนนี่เนาะเฮ้ย
บุ เดี๋ยวคอยเบิ่งไปเรื่อยๆ
เอาลงเป็นยังต้องดีดน้ำ
เออเอิ้นป่าเด้อ
เอิ้นปลาเนี่ย
ว่า
บ่เอิ้นปลาเอิ้นงูน่ะดีนะ
ใส่ขี้เดือน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ งานบ่โฟกัส อืม ไอเทมแรกเขาอยู่ไสวะ
จุรถ
เอ้า เฮ้ยซ้ำร้อยวะ มีเขามาใส่ไว้แล้ว
อ๋อมันเป็นของเราแล้วลุงหลังนี้
ฮะ
เราใส่ด่วนไปเลย
กระโดดแล้ว
มันเป็นของเราจ้ะ มีดุมดุม
เออจะเป็นห้องแล้ว
เป็นของเราแหละแล้วบ่งามกว่าของเราหรอกหลัง
โอ้ยเบ็ดรุ่นเบ็ดเดียวกันเฮาเลย โอ้ใหญ่กว่านี่ว่านี่เบ็ดเขาใหญ่กว่านี่พอดีนี่ ไอ้คือก็เดือน โอ้มีคนมาใส่อยู่ มีไฟใส่มีหมอแบบเนี้ยมาพุ่น
ไฟรถ คอนเทนต์ใส่เบ็ดตอนตีสี่
แต่ตอนนี้กินตอนไหน
นะ วันนี้เบ็ดเขาแล้วนี่
เบ็ดเขาคือกันบ่ลุง
อืม คุณเขาไปใส่ข้าวผมยังคุณ
เอ้า
ฮะ
เราบ่เอาบ่หลังนี้
นะเขาไปใส่ข้าวผมเบ็ด
เออข้ามคุณกระแทกหน้าเพิ่น ข้ามไปได้อยู่
แต่เขาต้องบูปลาทั้งคุณ เขามันไปเบิก
เราบ่เอาลุงบ่ลุงนี่หลังนี้
แรงอยู่ทั้งนี้มีหมุนลงบ่
มันมีทางข้าม
นี่เบ็ดบนนี้นี่บน
เหยียบไม้ข้ามไป
ฝนตกเพิ่งเซาครับพี่น้องมื้อนี้ฝนตกแรงแรง เอาละลุงบูปลาไปแล้ว มื้อนี้ฝนตกฝนตกแป๊บเดียวแต่ว่าตกแรง ก็เลยพากันคิดโอ้บ่มีหยังเฮ็ด
จำจำได้บ่แล้วลูก
บ่มีหยังเฮ็ดไปหาปลาดีว่าเป็นจั่งใด
อุ้ยจริงแก่งอยู่เลย
อื้อ น้ำมันคือ เป็นจั่งซี้วะ โอ้บ่ใส่นกเป็นหยังวะ
หกกด
เอิ้นปลา
ข้ามไปใส่ฝั่งนั้นน่ะจะดีอะได้
ลุงเฒ่าเบ็ด เอาละครับ
ยุ่งสิบ่ได้ปรากฏบ่ลุง
บ่
ปลาดิน
เอาเลยลุง เบ็ดบ่
อืม
เยอะเยอะเยอะ อืมปปัก
ต้องใส่ก่อนเครื่องเราจะมา
ลุงว่าสูมันเฮ็ดบ่เป็นตาสิแตกว่าซั้นวะ จำได้บ่ล่ะลุง
เบ็ดกับเราต้านสั่น ถ้าเอาบ่อน เคี่ยมันออก
เป็นหยังลุง
ฮะ
เป็นหยัง
เอา ขี้กระเดือนมันก็หมุนไปพันต่อไม่ป่าก็เห็น มันพอมันหกไง
พันน้ำปลา ใบไม้จังซี่เนาะ
อืมมันหก
ดี ว่าพอมันได้กินข้าวมันก็มาแล้ว
เศร้า ต้องเศร้าไว้นี่ละ
บักปลาน่ะ
นี่ใส่เอา
มึงก็แย่งลงไปให้ลุงเนี่ยไอ้เหี้ย
พัดลง
อ่านี่ได้
เห็นปะ
เอาความมา
ห่อปลอมมาพร้อมนะครับปลอม
ปลาไหลปลาไหล ความนี่ลาปลาไหล
บ่ได้คือตัดรอบ
อืมไม่คือตัดหลอก
<laughs>
โอ้ก็บ่ได้เอาว่าอีเขียวหน่อยมาเนาะหามึง
อ๋อก็บ่ถือมาซั่นบางอย่างอยู่ไสคือเห็นถือมาแล้ว
นี่หน้ารถอะดิ
อ่า
มึงถือเบียร์ไปเด้อ เรียกตัวอีเขียวหน่อยอะปะ ว่าเด็กคนละกึบ แสบอยู่ดิ
เบ็ดเฮานี่มื้อนี้เฮาเฮ็ดมา จักหลังว่าสิบหลัง
สามร้อย
โอ้สามร้อยจั่งใด เฮ็ดตั้งแต่หกโมงแลงพู้นเนาะ อันนี้ใส่ป้อม ป้อมฮะเอิ้นถูกบ่
ใส่ปอมใส่ปอม
โอ้โอ้โอ้นั่น ต้องเคลียร์ออกก่อนนะ เดี๋ยวหวีเดียนมันสิไปของน้ำยา
บ่บอกมันเมื่อกี้ขับรถมาเลยกลับมาครับครับ ขับรถครับ
บ่เป็นเป็นว่ามันก็สิบ่โง่มันโง่อีหลี
กุญแจอยู่นั่นมา
ก็ที่แรกก็นึกว่ามันสิขับมาแล้วมันย่างมา
มา แต่เบิ่ง หน่วยว่าใส่เบ็ดนี่ล่ะ มันบ่เป็นปัก น้ำมัน น้ำมันเลือกอยู่
อ่า
น้ำมันเลิกไม่เขามันสั่น มันมัน
โอ้บงถึงคือแบบนี้อยู่นี่
โอ้ลงลงเนี้ยลงเลย
เสียหล่อเราเตี้ยต้องเสียเราแล้ว
สุดแนว
ไอ้มัดจอมนี่คือมัดแป้วซื่อบ่ลุงหรือจั่งใด
ดิ้นออกจากแขนกูวะ นะ จับให้แหน่
ไปถือไปใส่ก็บ่ได้งานนี่บ่มีหัก
อืม จ้าเบ็ดมันหักนะ
การใส่เบ็ดอากาศเสื้อมันเส้นมันเส้นน้อย
บ่อั่นอ่ะมันมันหักก็บ่เท่าใดน่ะแหมมันก็อยู่คือเก่าแม่นลุงแม่นบ่ล่ะ
บ่มีพี่
ฮะ โบกก่อนลุงเติมพลังก่อนเรา
อือ
ไอ้บ่มี เออได้ ปลอมปลอมเอาปลอมออก คันเอามันสั่น โอ้กระปุกนี่ก็ต้องเอาฝาใหญ่กว่านี้เด้อมือ
บ่มือลงไง
มือใหญ่ซื่อบ่อย่างอื่นก็บ่ใหญ่คือกัน
ตรงมา ว่ามัน
กระชับพื้นที่ครับ โอ้ถ้าลุงบ่มาแล้ว
ไม่ได้กิน
อืม
แต่สำเนียงจะไม่ได้กินเนาะ
บ่บ่แม่นบ่ได้กินบ่ได้ใส่
ผมมาก็สิปักปักปักเลย มันสิบ่ลากงามไปบ่ลุง
โอ้ยให้มันลากไป
ดุนลากง่าแต่ไปได้กูบ่กินดอก
บ้านพื้นไหล หมดงา
<laughs> คนถือไฟ
เออไฟ
มันฮ้อนมันเปิดพัดลมได้บ่จ๊ะ
ไปได้
เออเปิดพัดลมท่อไปนำตั่ว เปลืองแบตบ่ เอ้ยเย็นขนาด ไฟ
ขัดเงา
เอาทีมทีมงานทีมงานโบกมา
ทีมงานครับ
โอ้โบยแล้ว
ทีมงานมีเซียนโจ อือ เฮ้ยเอากันเลยแหละ แล้วก็มีลุงนะครับ
ไม้เทพเขาบอก
อ๋อ เฮ้ยมันมีรอบ <laughs> ก็จะว่าหมายมันงาม
อ๋อ
เขาก็ลักลอบเขาบ่ได้ลุง
โอ้ยให้พี่น้องบ่เห็นวะให้พี่น้องบ่เห็นช่องเลย
ลุงลุงลักลอบเขา
บ่เฮา
บ่ได้ลักแต่ยำคือ
ยกเบิ่งซื่อว่าเขาเจ้าได้บ่เขาเจ้าหมานบ่นะ
เออยังโทรบอกเขาเจ้าเนาะ นี่ลุง นิ่ง
บ่มีปลา
กิบ
สมพ่อเขาเขาดักสมพ่อดักไว้บ่ให้ทางบ่ให้ลงเอา
เอาปิดไปเขาสันติ
อืม นี่ล่ะ
พูนลุงเอาเลยพูน นี่ นี่
เห็นบ่ เขาไม้ไว้บ่ให้คนลงเขาก็ยังลงอยู่ <laughs> เขาไม้ไว้ย่านคนมาลอยป่า
เอาละครับ เดี๋ยวอีกจัก
แล้วก็บ่แม่นกูมึงสินะ
อีกจักประมาณ
สองชั่วโมงครึ่ง
อีกจักประมาณสองชั่วโมง
กูไล่กินเหล้าแล้วพุ่นล่ะเองมันยำ
งานเฮาเฮาจังสิมายาม
เพราะว่าต้องหากับแกล้มยามเลิกเลิกงานนะ
งานนะ
ต้องกินก่อนค่อยกลับ
โอเคครับเดี๋ยวกลับบ้านไป ก่อน ค่อยว่ากัน
ยังก็บ่ยัง
Two hours later.
โอเคครับตอนนี้ก็เป็นเวลา เนี่ยตีหนึ่งแล้วเนาะเอายังอยากเรียนเนาะ
เที่ยงคืนครับ
เที่ยงคืนครับเที่ยงคืนเที่ยงคืนโอ้หาชิปเองเงี้ยแม่งกันกับตีหนึ่งเลย ว่าทุ่มอ่ะกำลังจีพยายามเก็บที่เอาใส่ไป
นี่ อุปกรณ์เฮา
แต่
สอง
ถ้าเขาบ่มีตัวนี้คือเรียบร้อย
สองขวด
โอเค
เอาได้เอาออกมาย่างกินน่ะ เราเฮามีตอนตลอดบอกเลยพอมีมันซื้อ
นี่เรียนหลังมา
ตัดตัดรอบโซ่ล่ะ
เออมาเอากำโจกำโจเลยกำโจ เออ
แต่ว่าอย่าเอาไปตำมั่วนะเพราะได้
โอ้ยเอา
โดดมาท่าน
เอารถ ครับวันนี้ว่า
พี่
<laughs> เอ้าเสือมันเป็นยังกัน
มงกูสีกว่าเสือกูตัวละพันสองขาดหมดเลย
โอ้ หมูสัวสิเสือหมู
ไม่ไม่ใช่เบ็ดเบิดเหล่าขวดไงขวดนึงอ่ะนี่นี่
อยู่ไหน เบ็ดอยู่ไหน
นี่พวกผมปักไว้
นี่
โอ้โฮ
แถวนี้แหละ
โอ้โฮ สุด
นี่
เอาไป
เนี่ยอันนี้คือแกงเด็กแว่นนะ
เอา
อ๋อ
บอกคนคนขี่รถไงมากเขาจอดเลย เขาขี่กลับกันเลย
อันนี้คือแกงเด็กแว่น บอกเลย
เดี๋ยวต้องให้ลุงก่อน
เอาเก็บเก็บ
ลุงให้หาลุง
เออ เอาไฟมาไฟมาไฟมา หาถอยกลับเลยยังกลับบ่นี่
โอ้ยตายยัง
ยังกลับยังยังกลับ
เมาพัฒนา อันนี้คือ
ไฟมาแล้ว
เอาถือโทรศัพท์ตามมา
คือไม้ถูกต้องถ้าถ้าไม้นี่สองไม้สามไม้นี่จะได้คือได้ทำไม่ได้กลับไป
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถ่ายก็ได้
โอ้ยเบ็ด เพื่อหาย
เป็นไงลุง เนี่ยหายอีหลังแรกเนี่ยหาย
บ่เขามาหลายคนเขาตกใจเลยเขาใจ
ไม่ตกใจที่บ้าน
เออ
โอ้หมดแดงกัดโอ้ตายแล้ว
โอ้ยสบายบ่มีบ่มีปัญหาหยัง
เขา เห็นเขามาหลายเขาตกใจเขาว่าจะบ่อยากมาหลาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นหลายคนสิเขาจะนั่นเนี่ยเขาจะจอดพอดีเนี่ย
สงสัยเนาะลุง
โอ้งานแม่งก็อยู่ที่เขาเบิ่งอ่ะ
โอ้บอกว่าบอกคนกินนี่สิ
เบิ่งตรงคนล่ะ เกี่ยวคนดีแม่งบ่จอดดอก
เห็นบ่ กูเป็น มาหลายคนพูดว่าไปเนี่ยเขาจะนั่นเนี่ยความหมายเขาจะบ่
เอาเขากลายเป็นแบบ
เอามาไทยคอนเทนต์เนาะ
บ่ทายอยากมาหามวยกับมาโลด สำบุกนะ
ยังไงลุง ลุง
นะ
ยังไงอันครับท่านนี้ ตัวนี้
อันนี้ในที่เรียกว่านี่
เรียบร้อยแล้วมันก็บ่มีหยัง
ของโจ้
เรียบร้อย
เออ ลากอยู่ ลากบ่กิน
ลากเบียด
เออลากไปอยู่ลากบ่กิน
โอ้ขนาดที่ว่าลากใหม่เลย
อย่าว่าบักขาวหน่อยเลยเว้ย
ลากอยู่ลากบ่กินเนาะเปลี่ยนความใหม่ แต่เป็นเขาเหลือขึ้นเรา
หลายหลายหลายไปเท่าหลาย
หยังคือเอาพัดลมมานำ
เอาไฟเมีย
บ่มีไฟมีไฟมีไฟ
เอามาใส่เลย
ครับบ่ มึงถือดีเก็บเหี้ยอะไรมันเหลืออีกเยอะ
ยังพี่เหลืออีกอยู่เหลืออยู่เยอะ
ประมาณสามร้อยหลังอ่ะ
สามร้อยนี่แค่เท่าไหร่สองอันสองอันเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้คือไปหอดทางผุนบ่ลุง
คือตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยหลุด
รุดเมื่อกี้น่ะบ่ลุง
หลุดหลุดแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
ที่มันถามว่า
นี่กี่ตัวเลยเด้อนี่
เป็นยังพ้องหน้ามัน
เออเป็นหยังห้องน้ำห้องน้ำมันแมงบ่
บอกว่าหน้ามันแหละมันก็เลยว่ามันก็เลยว่าหน้าเพื่อนผมมาตอนตาย
มันว่าถามว่าเป็นหยังพ้องหน้ามันนะ กูเลยบอกว่าบ่มีหยังแต่ว่า อ๋ออนุญาตแล้ว
เงียบครับเงียบ อ้าวหลังที่สองเป็นไง
อันนี้ไม้ที่สองครับ
ไม้ที่สองครับไม้ที่สอง
ไม้ที่สอง
นี่
โอ้เหงื่อหล่นเบิด
โอ้เงียเบิดโอ
ร้อยกินซะเห้งื่อกูวะแม่งเอ้ยพวกนี้
เงียเบิดก็เพราะว่าคนบ่มีใจ
มันบ่แม่น
ทีมงานครับ
สิวางซั่นมันก็บ่แม่นเดะ
ว่าต้องวางเด้
ต้องให้ลุงแหม
โอ้
บ่รู้อะ
เดี๋ยวปัดออกโฟมมัน
เอาเลี้ยงไหม
โอ้ยเหลืออีกเยอะ มึงก็ จูงรถตามมาก็ได้เพื่อน
อยู่ตั้งสามร้อยไม้เนาะ โอ้ตายแล้ว
ทีมงานครับ
มึงดู เนี่ยเออไม้นี่ไม้นี่นี่เอา
หมายเรียก
นี่ มีนมบ่มีนมกินบ่
ยังดีเด้ดีเด้
โอ้อยู่เก่าอยู่
นิ่งมาลุง
สองไม้นี่บ่ได้ก็คือพลาดละ
โอ้ยหากินประมาณคักซะมื้อนี้
วันพระวันพระวันพระ
เอามื้อนี้วันพระบ่ลุง
บ่ อาทิตย์ก่อนวันพระ
โอ้ยกูพาลุงไปแล้วขอได้
มันก็ถึงน้อย
ปักเก่งอยู่ดิ
เขานอนแล้วเหี้ย
ผมข้อแกบอกควรไม่
ลุงสิเอาปิงไปเรือนจักโตบ่นี่
ฮะ
เอาปิงไปนำบ่
เมื่อกี้ปิ่งคอไปแล้ว
เหลือบ่ลุงเงียเหลือบ่
บ่เหลือแม่งหลอกกินเหยื่อ
เอา อิหยังกิน อิหยังกินลุง
สงสัยน่าจะหอยวะ
โอ้อย่าว่าเถอะ
บ่มันน่ะมาลอยกินก็ลอยกิน อะไร ไม้นี่นี่เนี่ยเนี่ย
นี่ดิ นี่ดิแค่ เบ็ดไปปัด
เฮ้ยลุง
โอ้หล่อนเบิดว่ะ
ร่อนได้ได้เอาโซ่กล้องนะลุง
ตัวกินแต่เหยื่อเฮาซื่อว่าแม่ง
โอ้ล่อเอามาล่อกินเงี้ย
วันพระบ่มีคนเดียวหรอกบ่ยาก
งานแต่ไหวพายยังไหวสามเทื่อนะ
โอ้ย
ไปหมด
เอาเถื่อเถื่อ อืม อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย กล้วยหลังอย่าง
ลุงก็จำได้ปะ
อืมไม่ใช่ ไม่
เอิ้นมาหลด ยันแต่บ่มา
แต่มากัน
โอ้ย นั่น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 เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
เนี่ยลุงลงจั่งซี้แหล้วมึงคิดเบิ่งโลด
โอ้ย
ยังไงลุงหลังนี้
ฮะ
เก็บเก็บ
เนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ดึงเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แหม ร้อนนิด
มันลากมันลากไปใส่อันนั้นบ่ลุง เฮ้ย
เป็นคันอ่ะเป็นลำ
อืม หมายบ่ได้ก็คือบ่ได้หมายได้ว่าเอ้ยจัดฉากอีกละ เบียร์ไอ้พวกคอมเมนต์
อ้าวลุงจำได้ปะ
ไอ้
เบิดเบิดทุกหม่องเลยตอนนี้
จำได้ทุกหัวละอีนี่
ไปครับหมุนลงไปพี่น้อง เอามันมันลากอยู่บ่ลุง
ลากเลยฮะพูดล่ะพูด
โอ้มันลากอยู่
ร้อยกินแต่เหงือแม่ไอ้ปู
มันลากกินได้เงี้ยกู
บ่เมื่อก่อนนี่มาเนี่ยพอได้ กินอยู่เด้
กินยังลุง
ไอ้เหล้าแล้ว
<laughs>
มื้อนี้มาบ่ได้กินเหล้า เอาเหล้ามากินได้ไหมยัง
โย่
เออเมื่อก่อนว่าไต้เบ็ดพอได้กินเหล้าอยู่เด้
บักโจ้ไหม
อ๋ออ้าว
โจ้อยู่ไหน
ไปแถวตาล
ไปนั่งพักแล้วมั้ง
เอาเบ็ดพันกันเดี๋ยวแป๊บนึง
เก็บบ่ลุงเก็บเลย
เก็บเก็บเก็บบ่เป็นหยัง การหากิน นี่เป็นไงป่าไม้
ปลาโดเออปลาตองเอาตัว
บ่ได้เฮา บ่ได้หาการหากินบ่ได้คือบ่หมานนั่นแหละ
ก็มาแล้วเหรอลุง
อืม
ปลาตอง
เหลืออยู่สักไอ้ตัวเหลือเหลืออยู่สองร้อยเก้า
เรียกหลังลุงเรียกหลัง
สองร้อยเก้าสิบกว่าลัง
โอ้ตายอะ
กว่าลัง นี่แหละอันนึง
โอ้จำได้เบิดตัวนี้ อ่าผมมาอีกแล้ว จำได้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยคือเรื่องนี้ไง
เออ
หมายเขาบ่ค่อยจำปานใดวะ
มันแบบ มันบ่คือ บ่ได้นะ
หมาย หมายเขาบ่จำ
นี่คล้ายว่าแบบน้ำอิหยังแล้วก็มันบ่ได้พร้อม
อืมคือเรือทั้งเรืออยู่รอบนี้โอ้
เดี๋ยวเสร็จ
ยังบ่ถึงนั่นแบบนี้
อีกหลังหนึ่งครับ
นี่แหละเออหลังนี่แหละ
เนี่ยมันคือจะเป็นจั่งซั้นลุง เบิ่งโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดิ้นพร้อมโอ้ยเขียด
โอ้เขียดเขียดเขียด นึกว่าตายเห็นว่ะ เอาไว้วะ
เอาไว้ก็ได้ลุง
เห็นป่ะยังบ่ตายอ่ะ
ลุงเอาใส่หม้องใดของมันน่ะ
ใส่ปาก มันตัวน้อย แล้วตัวนี้ ใส่หลังมัน นี่ หายดินต่อไป ครบแล้วพอกลับขึ้นไปหกหลัง
งาน คือสิบเอ็ดหลัง
อืม นั่นละ
เก็บ
เมื่อไหร่ใส่เฮ็ดสมวกมาแทงป่าเลยผ้ามาแทงน้ำวิสัยน้ำนิ่งๆ
ย้อน หน้าบ้านน้าจอยเอาลุง
โอ้ย
Two hours later.
นี่แดงๆนี่เฮาได้ปลาแล้วสี่ตัวนี่เฮาบ่ได้ถ่ายไว้ซื่อดอกตอนเฮาได้ปลาบ่แบบแบตโทรศัพท์บ่ได้เบิด
เอาบ่ได้ขอเด้ อ๋อ แต่เขาบ่ได้ขอ
แบต
ดูไปใส่มา
ขอเฮาขอ
เรื่องขอปาก
บ่นี่นี่เฮาไปใส่มาผมไปใส่มาสดๆเลยนี่เอ้ย ดีดดอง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 เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอ้ย
เต็มเลย
นี่ล่ะครับ
บอกผมกูเข้าไปถ่ายคลิปอยู่สองสามคลิปแล้ว
ย่างปลาตอนตีสี่
เออมันคือคือไม่ป่าค้างไว้อะ
นี่ เอาปลาคังนี่บ่แม่นปลายุด
ก็เดี๋ยวมีสะดุ้ง
นั่นเนาะเงียบกิ๊บ เอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เอ้ย สี่หลังสี่ตัวครับพี่น้องเอ้ยบ่อยากออกเลย
โอ้ ย สี่หลังสี่ตัว
เอ้ย
บ่ไม่ต้องตีกูเลยแม่งเจ็บ
สี่หลังสี่ตัวครับ
ว่าไหนใช้เป็นสิบหลังอ่ะใช้แค่สิบหลังพอ
เออ เอ้ย แบบหลังเดียวใส่อันใส่ สี่ขั้นเขาเอิ้นสี่หยัง
ใส่แค่เบ็ดอ่ะบ่ใส่ขี้กระเดือนอ่ะใส่แค่เบ็ดอ่ะ
เอ้ยบ่คือขี่กระโปรงตัว นี่เบิ่งนี่พี่น้องอืม
เออนั่งรถที่ดิบไปแล้วก็รถ
เออ
ไม่ยังวะ
แบบ
ปลาเค็งบ่
เนี่ยอืม
เอาปลาเค็งมาจำเจียวเนี่ย
กินปลาเค็งเพื่อตัวนี่นะ
เขาว่ามีได้
ดูดคือปลาไหลนี่ไหมแบบดูดออก
สวยวะ
ครัวโคยเสียก